สวัสดีครับพี่น้องชาวไก่ชน วันนี้นำเสนอมุ้งผ้าร่ม มีแบบมุ้งโปร่งและมุ้งทึบนะครับ ราคาคละสีนะครับ ราคาแบบคละสีนะ 5 หลังนะครับ 5 หลัง 280 บาท 10 หลัง 480 บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม ทวนอีกครั้ง มุ้งโปร่ง มุ้งทึบ ผ้าร่ม คละสี 5 หลัง 280 บาท 10 หลัง 480 บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 081-801-9942 ขอบพระคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ